ใจเนี่ยนะฮะไปซื้อปูนนะครับเพราะว่าเราจะต้องอาศัยปูนจำนวนหลายหลายกระสอบหลายลูก
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้แต่ละพื้นที่
หลายหลายร้อยตัน
<laughs> นะครับกว่าจะได้แต่ละพื้นที่แล้วท่านผู้ชมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านมองรอบๆเทวาลัยกัน รังสรรค์นี่คือผลงานในการสร้างนะครับเทวาลัยนะครับโดยการนำนะครับเทือกเขาสีขาวๆอย่างนี้นะครับก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับมีที่นี่ที่เดียว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะก็ขออาสาสมัครนะชายฉกรรจ์นะคะหลายท่านวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าทั่วพื้น ฟ้าท้องฟ้าของเรานะคะวันนี้พายุเข้าทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ใจหายใจคว่ำแล้วฝนจะหยุดหรือเปล่านะคะ
กรุงไทยค่ะ 437
ได้ค่ะ
154
แล้วก็นะคะลุ้นกันนะคะเรามีคุณแม่ปุณของเรานะคะแม่ปุณของเราสามารถนะคะร้องขอค่ะนะคะขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
29
ต่อมานะคะร้านเสริมก็คณะเจ้าภาพโรงทานนะคะเป็นลูกชิ้นค่ะนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นคุณอภิวัฒน์นะพัชรวัฒนา ต่อมานะคะโรงทานต่อมานะก็จะเป็นคุณ พนพัฒน์นะคะคุณพนพัฒน์แสนตรงค่ะอันนี้ก็จะเป็นโรงทาน
อนุโมทนาบุญนะครับกับครอบครัววรกิจปิยานนท์นะครับ ได้เป็นเจ้าภาพนำน้ำสมุนไพรนะครับและก็ขนมมาร่วมในงานวันนี้ครับอนุโมทนาบุญนะครับกับร้านแว่นตา ไอนิวนะครับโรงทานขนมนะครับคุณ อันทิมาพรนะครับเจ้าภาพโรงทานน้ำส้มนะครับอนุโมทนาบุญคุณธีรศักดิ์เสถียรพิมลชัยคุณพุทธชาเสถียรพิมลชัย ผัดกะเพราหมูสับนะครับได้ ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้อิ่มบุญอิ่มท้องตลอดทั้งงานนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณแนนนี่บ้านทรัพย์ทวีคูณอายลานะครับเจ้าภาพโรงทานน้ำหวานและขนมหวานในวันนี้ด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญครับ
นะเจ้าภาพโรงทานข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบค่ะคุณบิ๊ก ค่ะนะคะแล้วก็ขออนุโมทนานะคะบุญกับคุณ
ผัดไทยผลไม้ขนมและน้ำครับอนุโมทนาบุญกับคุณนิดาคำชายเจ้าภาพโรงทานขนมโดนัทนมสดนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณนัชยาในวันนี้นะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพโรงทานก็ได้มาร่วมนะครับในการ ทำโรงทานในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมะพร้าวเป็นอย่างไรนะครับ ยังเดินเลยพี่อ้อ
เหลือประมาณกี่ลูกคะบางท่านนะคะแบบใส่ชุดสาลีสวยๆนะคะอาจจะแบบว่าไม่สะดวกเดินไปนะแต่ในใจมือนะคะขึ้นได้นะแต่ว่าวิฉันแต่งตัวสวยมาแล้วฉันไม่ได้ถือตังค์ติดตัวเราสแกน QR code พื้นมันแฉะนะไม่อยากเดินไปนะสามารถเรียกได้กระซิบเบาๆกับพิธีกรก็ได้นะ หมดไปนะคะหรือว่าบางทีเรากำลังทำพิธีกรรมอยู่เราก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปดูก่อนนะคะว่าเหลือนะคะมะพร้าวอีกเท่าไหร่นะคะ ด้านหลังของเรานั่นเองค่ะนะคะหนึ่งลูกมะพร้าวนะคะเราก็ได้ปูนหนึ่งกระสอบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นปูนแดงนะคะบางทีไม่ได้นะคุณมีโอกาสได้ร่วมบุญนะคะได้ร่วมกุศลกันแล้วก็เรียนเชิญนะคะเหลืออีกไม่กี่ลูกนะคุณบิ๊กนะคะ
เดี๋ยวขบวนแห่จากสุภาพบุรุษที่เป็นแขกผู้มีเกียรติท่านใดอยากจะร่วมนะครับ
ค่ะนะ เรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยครับ
เชิญค่ะนะคะ
ครับครับได้ครับ
ได้ค่ะนะคะ
ได้ครับเรียนเชิญเลยครับ
เรียนเชิญค่ะนะคะ
ร่วมได้นะครับพี่ออสเลื่อนได้นะคุณออสสุภาพบุรุษเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
มือเปลี่ยนมือนะคะ
ระดับได้ช่วยกันได้ครับช่วยกันได้เดิน 8ก็ได้นะครับช่วยกันได้
เหมือนวิ่งผลัด ช่วยกันนะคะช่วยกัน
เพราะว่าเสลี่ยงจะใช้คนหามพอสมควรนะครับเชิญ
ไม่ต้องอายนะไม่ต้องเขินนะคะเรารู้ว่าเราเป็นชายฉกรรจ์นะมีเป็นสุภาพบุรุษนะ
บางท่านบอกไม่รู้ตัวมาก่อนเนี่ยได้ทำบุญเลย
ค่ะ
บางที่คนที่เคร่งศาสนา
ต้องทานเจอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
คนที่เคร่งศาสนาจริงๆเนี่ยถือศีลเลยนะฮะถือศีลอดนะครับงดเนื้อสัตว์ทานเจอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ เดี๋ยวเชิญ และยังมีตุง ใครอยากถือตุงท่านใด
อ๋อพาน อ๋อพานธัญพืชยังไม่มี
อยากเป็นเจ้าภาพติดต่อเลย
ค่ะ
ท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพทานธัญพืชนะครับยังเหลืออีกนะครับท่าน
สามพาน ค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับท่านที่ต้องการอยากเป็นเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ดูแล้วผู้ชายมีน้อยนะคะวันนี้เราจึงคัดเลือกนะเชิญค่ะอ๋อต้องเป็นเจ้าภาพ
พี่ตังพี่ตัง พี่ตังครับ พี่ตังทางนี้ทางนี้ ตุงเอาตุงให้ ครับไปรับตุงเลยนะครับสุภาพบุรุษครับแล้วก็ต่อท้ายขบวนด้านหลังเลยนะครับ บุญกุศลเหนี่ยวนำให้เราได้มาในงานพิธีแล้ว บุญกุศล
ค่ะ
ยังเหนี่ยวนำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่ แบบนี้1 ปี 1 ครั้งเท่านั้นครับ1 ปี
ค่ะ
1 ครั้งเท่านั้น นะครับ
เราสามารถนะคะทุบได้นะคะทุกที่ยกเว้นบริเวณพรมนะคะเดี๋ยวมันจะเปียกนะคะ
สี่ลูกสุดท้ายนะครับเจซ่าสี่ลูกสุดท้ายยังเหลืออยู่นะครับสี่ลูกสุดท้าย นะครับ นำสาธุชนทุกท่านนะครับทำพิธีในการทุบมะพร้าวเปิดธรณีครับในลำดับต่อจากนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านบาบาครับ
ฮริโอมทุกท่าน นะนับว่า เห็นผู้คนมากมายนะครับ นะเก้าอี้ไม่พอนั่งเลย นะเพราะฉะนั้น เก้าอี้มีอยู่300นะครับกระจัดกระจายไปก็แสดงว่าผู้คนมา นะเกือบ300ก็ขอ ให้องค์พระพิฆเนศมหาเทพมหาเทวีได้เสด็จลงมายังโลกมนุษย์จริงๆแล้วคือพลังของพระองค์อยู่ป้วนเปี้ยนนะครับวันนี้เราจะอัญเชิญองค์มหาเทพมหาเทวีเป็นธรรมเนียมก็คือการล้างธรณี ธรณีแผ่นดินแห่งนี้อยู่มานับภพนับชาติไม่ถ้วนเป็นล้านล้านล้านปี เพราะฉะนั้นจะต้องมีสิ่งสกปรกโสโครกมีน้ำลายมีอุจจาระปัสสาวะที่อยู่บนแผ่นดินนี้ซากพืชซากสัตว์ที่สกปรกโสโครกเยอะแยะมากมาย และสิ่งที่เราจะรองรับพระองค์ได้คือการชำระล้างธรณีด้วยน้ำมะพร้าว ซึ่งน้ำมะพร้าวนั้นจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดที่หมู่มวลมนุษยชาติพึงจะหาได้ในการล้างแผ่นดินเพื่อการรับเสด็จขององค์มหาเทพและมหาเทวีด้วยหัวใจอันมีจิตภักดิ์ต่อพระองค์ วันนี้นับว่าพวกเราได้ถึงพร้อมแล้วในการรับเสด็จพระองค์และพระองค์จะย่าตาทักษิณารอบ องค์เพชรนี้3 รอบถือว่าเป็นการรอบสามทั้งหลายขอล้างแผ่นดินเพื่อรับฝ่าบาทแห่งพระองค์ลงประทับยังโลกมนุษย์ณบัดนี้โอ้
วกรตุนดมหากา सूर्यकोटि सम्माप्रभा
ทุบเลยครับทุบลงไปสาธุทุบลงไปสาธุ
निर्विघ्नं कुरु मे देवा
สาธุขอพระองค์เสด็จด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สาร สารวดา โอมวัครตุนดมหากา सूर्यकोटि सम्माप्रभे देवा
สารวกาเยชูสารวดา
सर्वकार्येषु सर्वदा। โอมวัครตุนดมหากา सूर्य
โมเรีย
गणपति बाप्पा
โม เรีย
मंगलमूर्ति
โมเรีย
मंगल बाप्पा मोरया।
โมเรีย
मंगलमूर्ति
โมเรีย
गणपति बाप्पा
โม เรีย
मंगलमूर्ति
โมเรียโมเรีย
मोरया मंगलमूर्ति मोरया।
โมเรีย
गणपति बाप्पा मोरया।
โมเรีย
मंगलमूर्ति मोरया।
โมเรีย
गणपति बाप्पा मोरया।
โมเรีย
मंगलमूर्ति मोरया।
โมเรีย
गणपति बाप्पा मोरया।
โมเรีย
मंगलमूर्ति मोरया।
โม เรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กานาปฏิ
โมเรีย มังกรมูติโมเรีย ปะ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 โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย โมเรีย
กานาปฏิปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
แขกผู้มีเกียรติครับสามารถขานรับนะฮะสามารถขานรับคำว่าโมริยาพร้อมๆกันดังๆเลยนะฮะ คณปฏิปัปปา มังกรมูติ กนปฏิปัปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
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 กนปฏิปัปปา
โมเรียโมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
ตอนนี้ขบวนนะครับจะเข้าสู่รอบที่2นะครับรอบที่3นะครับก่อนที่จะอัญเชิญองค์พระพิฆเนศมาด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะมีการอัญเชิญพระองค์นะครับลงส่งน้ำคงคาก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนะครับ กนปฏิปัปปา
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
กนปฏิปัปปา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 
โม
กนปฏิปัปปา
โม
มังกรมูติ
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
มังกรมูติ
โมเรีย
อันนี้จะเป็น รอบที่2นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นรอบ3แล้วเนาะนะครับรอบที่3นะครับเดี๋ยวเราจะอัญเชิญนะครับ เดี๋ยวคณะพราหมณ์นะครับจะเป็นผู้อัญเชิญองค์ พระพิฆเนศนะครับที่อยู่บนเสลี่ยงนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันฮะ พระองค์จะค่อนข้างหนักครับโอเคครับเชิญเลยนะครับ
โอมเอกทันตาวิตมเห โอมเจกเนชาโอมเจกเนชา ตรงนี้แหละฮะตรงนี้เลยครับเอาแค่ตรงนี้แหละ โมริยาเล ปะปะโมริยาเล โมริยาเลปะปะโมริยาเลปะปะโมริยาเล กนปฏิปะปะ มังกลมูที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  กนปฏิปะปะ
เสลี่ยงไว้ที่เดิมเลยครับเสลี่ยงไว้ที่เดิม เตรียมแกะองค์สีทองด้วยนะครับเพราะองค์สีทองจะนำ เข้าสู่พิธีคเนศวิสรชัน ก็คือรอยน้ำนะครับองค์สีทองแกะด้วยนะครับแกะ ลวดเตรียมไว้เลยนะครับเพราะว่าจะนำเข้าสู่พิธีคเนศวิสรชันก็คือนำพระองค์สู่คงคามหานที
ครับสำหรับขบวนแห่อัญเชิญองค์พระพิฆเนศนะครับถือว่าสมพระเกียรติอย่างยิ่งณเวลานี้พระองค์นะครับได้เสด็จยาตรานะครับมาในมณฑลพิธีแล้วนะครับ